บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ แดดร่มลมตก พามาอัปเดตต้นไม้นะคะ นี่ค่ะต้นไม้ที่เราปลูกไว้เมื่อเดือนที่ผ่านมา ปลูกด้วยเทคนิคกล้วยๆนะคะ ปรากฏว่าได้ผลงอกงามดี ปลูกมาได้ประมาณเดือนครึ่งค่ะ สองสัปดาห์แรกเราก็รดน้ำ สัปดาห์ละครั้งเนาะ แล้วก็ได้ฟางมาพอดีเลย ก็มาห่มฟางไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มารดน้ำสามสัปดาห์ ปรากฏว่าเขางอกงามค่ะ ดูสิคะ งามไหมเนี่ย แตกยอด งามมากเลยค่ะ มีหวังจะได้เก็บพีนัทบัตเตอร์แล้ว peanut butter ปลูกไว้ สองต้นนะคะ งอกงามดี เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งปลูกใกล้ๆกัน ห่มฟางไว้เรียบร้อย ปรากฏว่า งอกงามเช่นกันค่ะ แตกยอดถอดใบดีมาก มารอลุ้นกันว่าอีกหนึ่งปีเขาจะได้มีลูกให้เราเก็บหรือเปล่า เพราะว่าต้นนี้เพาะด้วยเมล็ดนะคะ ต้นที่เอามาปลูกเนี่ยเพาะด้วยเมล็ด ตัวเองเพาะเองเลย เพาะด้วยเมล็ดก็ใช้เวลานานแล้วนะ หลายเดือน เจ็ดแปดเดือนได้ค่ะ แล้วก็เอามาลงที่นี่ เอามาลงที่นี่ก็ปลายปีแล้วเข้าสู่แล้งแล้ว เราก็ใช้เทคนิคกล้วยๆนะคะ เสร็จแล้วก็รอดูการเจริญเติบโต ปรากฏว่าเขางอกงามดีมากค่ะ พีนัทบัตเตอร์มีหวังได้เก็บแล้วเนาะมาดูใกล้ๆ peanut butter ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ เรียกว่าต้นหนึ่งหรือสองต้นดีล่ะ ต้นแดงนะคะ คือเดิมปลูกไว้หนึ่งต้น ต้นเดิมน่าจะเป็นต้นนี้ค่ะ ปลูกไว้หนึ่งต้นเมื่อตอน ช่วงช่วงกลางปีหกสี่นะคะ แล้วเขาก็หายไปเลยนึกว่าตายค่ะ เราก็เลยหามาปลูกทดแทน ต้นนี้เพิ่งเอามาปลูกเมื่อปลายปีค่ะ ก่อนปีใหม่ ปลูกทดแทนไป ปรากฏว่าเรารดน้ำเขา ต้นนี้ก็งอกขึ้นมาใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ งอกขึ้นมาดูแข็งแรงด้วยนะเนี่ย มียอดด้วยเนี่ย ออกยอดใหม่ สองยอดแน่ โอ้โห เนี่ยพอได้น้ำรดนะ แตกยอดถอดใบขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นต้นแดงคู่ค่ะ ก็ปลูกคู่กันไปอย่างนี้แล้วเนาะ ให้เขาต้นโตเป็นต้นคู่ เราก็จะได้ต้นไม้คู่กัน ต้นแดงนี้ทนแล้งดีมากนะคะ แล้วก็เป็นไม้เนื้อดีด้วย รอดูกันว่าจะได้ใช้ไม้จากคู่นี้ไหม เดี๋ยวพาไปดูต้นที่โตแล้วนะคะ ต้นแดงที่โตแล้วก็มีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกัน นี่ค่ะ ต้นแดงที่โตแล้ว อันนี้เป็นต้นแดงของปีที่แล้วนะคะ ปลูกได้ปีกว่าๆแล้ว ต้นโตงามดีมากเลยค่ะ ไม่สูงมากแต่เขางามค่ะ เห็นไหมคะ แตกยอดแตกใบดีมากเลย ต้นแดงทนแล้งได้ดีมาก คลิปนี้สั้นๆชมกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูต้นอื่นกัน สวัสดีค่ะ